ส่องชีวิตหลังกล้องชมพู่อารยาไม่ห่วงสวยคีปลุคใดๆคลิปนี้มีคำตอบ จัดหนักจัดเต็มไม่แผ่วทุกลุคจริงๆหลังจากที่ซุปตาลูกสามชมพู่อารยา ปรากฏตัวบนเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในฐานะ spokesperson ของ L'Oréal Paris Thailand ล่าสุดอินสตาแกรม polyplus_yard_ไห่ได้เผยชีวิตหลังกล้องน่ารักของชมพู่อารยานะ ประเทศอิตาลีกับคลิปกินไอติมชิลๆแต่ช็อตที่สายลมพัดผ่านทำให้เส้นผมปลิวไสวแย่งกินไอติม พร้อมระบุแคปชั่นว่าธรรมชาติกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสวยกินผมเกลป้า @จอมิดแมททีเรียลเกิล งานนี้บรรดาชาวเน็ตถูกอกถูกใจคอมเมนต์แซวสนั่นว่าแสดงว่าไม่ได้เป็นแต่เราแม่ก็เป็น ผมก็แย่งกินไอติมแม่ก็เลยกินทั้งไอติมทั้งผมน้องเกลหรือเปล่า แม่ชมทำไมน่ารักเบอร์นี้ไม่ใช่แม่ชมแต่คือน้องเกล 100% ค่ะ จุลภาคนึกว่ามีเราคนเดียวที่เคยทำแบบนี้ที่มาของคำว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อ 5,555 ฉันก็ทำแบบแม่